สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆกันเช่นเคยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เราจะรีวิวอะไรนะครับ มีแต่ซองจดหมายซองเอกสารซองเดียวนะครับ แล้วมันคืออะไรนะ ไหนดูสิ ป๊าบ โอ้ มีอะไรอ่ะหมดแล้วนะ หมดแล้วนะ ไม่มีแล้วนะ มีแค่เอกสารใบนี้ใบเดียวเลยนะครับ นี่ ดู อุ๊ย คุ้นมีหน้าใครเนี่ย ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ
สวัสดีชาวไทยที่รัก กระผมนายโออินัมผู้จัดการแข่งขัน Squid Game ซีซั่น1ที่ผ่านมา ความยินดีอย่างยิ่งที่จะขอเรียนเชิญท่านผู้โชคดีจากการสุ่มด้วยระบบ AI ในประเทศเกาหลี เข้าร่วมการแข่งขัน Squid Game ซีซั่น2ซึ่งจะได้มีการจัดขึ้นในประเทศไทยอย่างลับๆ ชิงรางวัลกว่า 100 ล้านวอน หรือ 2,748,128 ล้านบาท หักภาษีหน้าที่จ่าย 5%หักภาษีมูลค่าเพิ่ม 7%และหักค่า service charge อีก 4%โดยในเบื้องต้นกระผมได้ส่งสิ่งของมาให้ท่านดังต่อไปนี้ บัตรเชิญเข้าแข่งขัน เป็นนามบัตรสีน้ำตาล พิมพ์รูปสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมอันเป็นสัญลักษณ์ของการแข่งขัน Squid Game อยู่ในซองสีน้ำตาลสำหรับใช้ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ของเรา ที่จะนำท่านเข้าสู่สถานที่การจัดการแข่งขัน ในกรณีที่ท่านตัดสินใจเล่นเกม
เอ๊ะ มันคือซองนี้เหรอ ป๊าบ โอ้ คุ้นๆไหม นี่ บัตรเชิญนะครับ ใน Squid Game นั่นเอง แล้วก็ข้อต่อไปครับ
ตุ๊กตาน้องนางกวักถือเป็นของกำนัลทางกระผมมอบให้ท่านไปเลยไม่ต้องคืนไม่ต้องจ่ายเงิน และไม่ต้องกังวลว่ากระผมจะเก็บเงินย้อนหลังย้ำอีกครั้งไม่ต้องตกใจไม่ต้องกังวลว่าองค์กรของเราคือมิจฉาชีพหากท่านสนใจเข้าร่วมแข่งขันท่านไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องตามหาเรา เพราะเรามีระบบ AI ชั้นยอด มีเซิร์ฟเวอร์อยู่ในประเทศเกาหลีเชื่อมต่อกับดาวเทียมสอดแนมทางการทหาร ระ เราจึงรู้ที่อยู่รู้วิธีที่เราจะติดต่อกับท่านได้ไม่ยาก ที่สำคัญค่าสมัครในการเข้าเล่นเกมนั้นเดิมคือ 220 บาท แต่ด้วยสิทธิพิเศษจากการสุ่มโดย AI ทำให้ท่านไม่ต้องจ่ายค่าสมัคร กระนั้นเนื่องด้วยระบบ AI ของเราเชื่อมต่อกับระบบโทรศัพท์ในประเทศของท่าน เราจึงขอให้ท่านเติมเงินในระบบ True หรือเติมเงินในบัตร True ให้เรา 35 บาท เพื่อที่เราจะได้ติดต่อกับท่านได้อย่างสะดวกคล่องตัวไม่ติดขัด เมื่อท่านอ่านจดหมายฉบับนี้จนจบ ขอให้รีบดูโทรศัพท์ของท่าน AI อัจฉริยะของเราจะส่งข้อความไปยังโทรศัพท์ของท่าน รวมถึงข้อความจะมีการแจ้งบัญชีที่จะทำให้ท่านเติมเงินในบัตร True ให้ท่านรีบดำเนินการตามข้อความที่แจ้งไว้ เงินรางวัลจากการเป็นผู้ชนะกว่า 2 ล้านบาท รอท่านอยู่ หวังว่าจะได้พบกัน ลงชื่อประธานโออิงนัม
โอ้โห นี่ครับ ท่านประธานโออินัม จาก Squid Game นะครับ เบอร์หนึ่งนั่นเองใช่ไหม ก็จริงๆเขาก็เป็นคอนเซปต์เป็นจดหมายลูกเล่นนะครับของ figure นะครับ เป็นอาร์ตทอยนะครับ นี่เดี๋ยวเราจัดมาให้ครับ นี่เลย นี่โอ้โห เป็นนางกวักนะครับ เจ้ากวักโกโกวานะครับชุดโกโกวาที่หนูอยากได้มาแล้วนะครับ นี่เป็นแบบทรงนางกวักแบบไทยๆเลยนะครับ เขาก็มีของแถมมาให้ด้วย เอ๊ะ คืออะไร มาแกะกันหน่อยสิ เป็นพวงกุญเป็นสติกเกอร์เหรอ ใช่ไหมใช่ดี เป็นสติกเกอร์บวกพวงกุญแจนะครับ นี่เห็นไหมน่ารักเลยอ่ะ เป็นนางกวักโกโกวาเหมือนกันนะครับ แต่เป็นท่ายืนนะครับ แล้วก็ให้อะไรมาอีก นี่ให้เป็นการ์ดนะครับ อ๋ออันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับอุ้ยนี่น่ารักมาก สติกเกอร์น้องกวักนะครับ นี่ดูตัวฐานนะครับ ตัวฐานก็เป็นผู้เล่นนะครับ ที่แบบเป็นศพเกลื่อนๆมากองกองนะครับ เป็นฐานไดโอรามานะครับ เจ๋งอ่ะ แล้วก็อีกใบก็จะเป็นการ์ด run number นะครับ นี่ ก็จะ อันนี้เบอร์ 165 นะครับ จาก 200 ตัวนะครับ limited 200 ตัวนั่นเอง ด้านหลังมีลายเซ็นนะครับ นี่คุณกฤษดานะครับ ก็คือเจ้าของผลงานเนี่ยก็คือคุณกฤษดากฤษณะเสรณีนะครับ ถ้าใครเคยดูรีวิวทางช่องเรานะครับ ก่อนหน้านี้เราเคยมีรีวิวอาร์ตทอยนะครับ ที่เป็นดาร์ธเวเดอร์นะครับ เป็นหลวงพ่อดาร์ธเวเดอร์นั่นแหละครับ อันนั้นก็สวยมากเลยครับ สวยแบบขลังมากเลย อันนี้ก็เขามาอีกในสไตล์หนึ่งนะครับ มาแบบแนวเกาหลี นอกจากนั้นเขายังให้กล่องมาด้วยนะครับ นี่เขายังพิมพ์กล่องมาด้วย เป็นกระดาษอาร์ตมันแบบสวยๆเลยครับ นี่ รูปเขาก็ใช้แบบเดียวกับที่เป็นตัวสติกเกอร์อันนี้นะครับ น่ารักอ่ะ เขาจะใช้เป็นภาพวาดเลยนะนี่ สวยมาก มีภาษาเกาหลีด้วยอ่านว่า Squid Game มั้ง อ่านไม่ออก ฝากล่องมีเขียนว่า Girl Statue Beckoning Happy Lot In นะครับนี่ ด้านข้างก็จะเป็นรูปแบบ ไอตัวตามในหนังเลยครับที่เขาจะยืนแต่ว่าทำท่าเป็นกวักนะครับ กวักแล้วก็ถือแผ่นน้ำตาลด้วยใช่ไหมอันนี้ไม่ได้ถือนะครับ แต่ในรูปจะถือแผ่นน้ำตาลด้วย ส่วนด้านหลังนะครับเขาจะใช้เป็นภาพแบบ น่าจะเป็นตอนขึ้น 3D นะครับนี่เป็นรูป 3D เลยนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นชื่อแบรนด์ของคุณกฤษดาเลยนะครับกฤษดาอาร์ตทอยนะครับ Made in Thailand นะครับโอ้โหเต็มๆ สวยงาม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับด้านในจะไม่มีอะไรนะครับมีแค่ตัวกล่องด้านนอก มาดูนางเอกของเรานะครับตัว figure ตัวอาร์ตทอยนะครับ น้องกวักโกโกวานะครับนี่ สวยงาม วัสดุ ถ้าผมเดาไม่ผิดมันน่าจะเป็นเขาน่าจะหล่อเรซินมานะครับมันค่อนข้างจะหนักนะครับ เนี่ยหนักเลยแหละ จะแตกต่างจากตัว หลวงพ่อเวเดอร์นะครับอันนั้นมันจะเป็น ตัวพลาสติกที่เป็นการปริ้น 3D มาแบบดิบๆเลยนะครับอันนั้นจะค่อนข้างจะเบาแต่นี่แบบโอ้โหหนักเลยแหละ แล้วก็มีการทำสีมาอย่างดีเลยนะครับ โอ้งานโอเคอยู่นะครับการลงสีแบบลูกตาปากอะไรเงี้ยดวงตาเนี่ย คมดีครับสวยดี มีติดกิฟด้วยนะกิฟม่วงๆเห็นไหม นี่ เขายังเก็บรายละเอียดนะครับพวกข้อต่อข้อศอกข้อมือนะครับจะเป็นแบบเนี่ยเป็นข้อต่อนะครับ แต่ว่าไม่สามารถขยับได้นะครับ สวยงาม ครับและทั้งหมดก็คือรีวิวอาร์ตทอยนะครับน้องกวักนางกวักโกโกวานะครับที่หนูอยากได้นะครับนี่ ก็จะเป็นวัสดุเป็นเรซินหนักๆเลยนะครับนี่ ให้ความเป็นแบบเป็นไทยเลยนะครับถึงจะเป็น character เกาหลีนะครับแต่ว่าดัดแปลงมาเป็นแบบดีไซน์แบบสไตล์ไทยๆนะครับนี่ให้โชคให้ลาภกวักเงินกวักทองเข้ามานะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปก็เป็นผลงานของทางคุณกฤษดากฤษณะเสรณีนะครับซึ่งตัวนี้เขาได้ปิดรับออเดอร์ไปเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจัดส่งเรียบร้อยแล้วคือเขาไม่ได้มาผลิตเป็นแบบจำนวนเยอะๆนะครับ คือถ้าพลาดแล้วก็เรียกว่าพลาดเลยนะครับ สำหรับผลงานของคุณกฤษดานะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมได้ pre-order ไปอีกตัวหนึ่งครับ เป็น Darth Vader ตัวนี้ครับ ตัวนี้ผมจัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาดูรีวิวกัน แต่ว่ายังไม่ออกนะครับ เขากำลังอยู่ในขั้นตอน process อยู่นะครับ รอติดตามชมกันได้เลย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณกฤษดานะครับ ที่ผลิตผลงานแบบสไตล์ไทยๆแบบดีๆออกมาแบบนี้นะครับมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเลยนะครับ เอาละครับท้ายนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ รายการ About Toy ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE facebook.com/aplusstudiov2 นะครับ สวัสดีครับ